สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่าน วันนี้ข้าพเจ้านายอิสระ กำลัง เจ้าของช่องอิสระพลังมดนะครับกำลังได้ นำรถคันนี้ มารับ ตุลุง ตุลุงสวยนะครับตุลุงสวยซึ่งท่าน บวชมาตั้งแต่อายุสิบสองปีนะตอนนี้ก็แปดสิบกว่าแล้วนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าตุลุงสวยเนี่ยเขาเป็น พระที่เขาเรียกพระอริยสงฆ์อ่ะพระ ศีลศีลบริสุทธิ์อ่ะ ไม่เคยต้อง ไม่เคยต้องสีกาไม่เคยมีปัญหา ในเรื่อง เอ่อเสื่อมเสียนะ แล้วผมบอกได้เลยนะว่า ตุลุงสวยเนี่ยผมเอารถคันไหนมา มาเจิมนะ รถคันนั้นออกหวยหมดเลยนะครับพี่ๆครับผมบอกไว้เลยนะ รถคันไหนที่ผมให้ตุลุงสวยเจิมนะ นี่นี่คือกุฏิวัดของวัดนาคานะฮะชื่อวัดนาคานะ วัดนี้จะเป็นวัดที่ เอ่ออุดมสมบูรณ์นะครับ เป็นวัดที่ เขาเรียกว่าเป็นวัดที่สมบูรณ์อ่ะสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับสำหรับ เอ่อในหุบเขานี้นะฮะในหุบเขานี้เขาจะเป็นวัดที่สมบูรณ์ที่สุดแล้ว ฮะ ท่านไหนที่คิดที่จะซื้อหวยยังไม่รู้จะซื้ออะไรนะครับ ให้พิจารณา เลขนี้ไว้ให้ดีนะครับ เลขนี้นะ พิจารณาให้ดีนะครับพิจารณาให้ดีนะครับเพราะว่าวันนี้นะฮะตุลุงสวยนะครับตุลุงสวยพระอริยสงฆ์ จะขึ้นนั่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังมารับท่านอยู่นะฮะ ในท่านกำลังแต่งตัวอยู่นะฮะแต่งองค์ทรงเครื่อง <laughs> เราเล่นนะฮะเราเล่น ช่องอิสระก็อย่าไปถือสาอะไรมากนะครับพูดอะไรก็เน้นเฮฮาไว้ก่อนนะฮะ นี่คือวัดนะครับวัด นี่คือมะละกอนะฮะถ้าบ้านใครไม่มีนะ แต่ถ้าเป็นที่นี่เขาเรียกหมักกล้วยเต้นะครับ หมักกล้วยเต้นะครับนี่ มีหลายหน่วยนะครับ มีหลายต้น อันนี้เขาเรียกหมักม่วงนะครับหมักม่วง นะฮะ อันนี้เขาเรียกหมักอ้อยนะฮะหมักอ้อยนะฮะนี่ต้นอย่างนี้นะฮะหมักอ้อย อันนี้ เอ่อส้มปล่อย นี่คือส้มปล่อยนะครับ ที่เขาเอามาทำเป็นเอามากินได้นะกิน กินแก้มเอ่อแกง กินแก้มไอ แกงหน่อไม้อร่อยนะครับกินแกงแกงหน่อไม้อร่อยส้มปล่อยนะครับผม ในต้นกุศลนะกุศลนี่ก็กินได้นะครับ กุศลก็กินได้ อ่าตอนนี้ตุลุงกำลัง ลงจากกุฏิแล้วนะฮะ อันนี้อันนี้ตุลุงเก่งนะครับ <laughs> หลวงพี่ผมอ่ะเอารถกูกันเลยนะมาเจิมมาเจิมตุลุงนะออกหวยหมดเลยนะตุตุปี
ออกทุกคันเลยค่ะ
แม่นครับแล้ววันนี้ผมมีโอกาสเอารถ นี่มาประเดิมเลยเนี่ยแล้ว แล้วตุปีเจียก็ เลขอัน <laughs> เราบอกออกคือหู้ไปกันนี่ แล้วขนาดตุลุงเจิมบ่ได้ยังออกนะอันนี้ตุลุงนั่งแหมซ้ำนะโอ้เข้าไป พอเนอร์ ปกตินะแค่แค่ตุลุงเจิมเฉยๆนะเลขเลขยังออกเลยนะ เอามาเจิมสองกันออกสองกันเลยล่ะ เนี่ยกันนี่เอามาคือหนังเลยเนี่ยโห น่าจะสามตัวบนเต็มๆละ <laughs> นะฮะตุลุงนะฮะตุลุง เออ วันนี้มารับตุลุงเอาไปงานบุญร้อยวันของ เอ่อญาติทางทางแม่ของผมเองนะครับผม นี่นะฮะ ดูให้ดีนะฮะดูให้ดี ใครพลาดแล้วจะรู้สึกนะครับว่าโอ้โหไม่น่าพลาดเลยนะครับ <laughs> อ่ามาถึงแล้วนะครับนี่ ตุลุงตุลุงมาแล้วนะครับ เอาตุลุงลืมลืม ลืมปลดเข็มขัดคือตุลุง นี่นะฮะตุลุงสวย อ่า วันนี้ เอามัน วันนี้ก็คือเป็น
ปะ
อ่า นี่นะครับเราจะมีงานเอาไอ้นี่ โอ้เดี๋ยวพาตุลุงเปี้ยน เห็นนะครับ
มันช่วยกันจะหนักมาหนู
อันนี้มีงานทำบุญร้อยวันให้กับ
มันช่วยกันไกล
เนาะ <laughs> เห็นนะฮะ อย่าลืมนะว่าวันนี้ หวยออกนะครับอย่าลืมนะเลขนะครับ อย่าลืมเลขนะครับ
ไปก้มเอ็งหนีไปกึ่งเช้ามา ไป
กง
ไปเอาไป
<laughs> เดี๋ยวมันมาแล้วเพะตุลุงเออ
ไม่ยอมหนีแล้ว
เอาอย่าบอกเรามันนั่งมานอนตรงเพะนะ
ไปละ
ไปไอ้นี่ แกล้งเว้ย โกงเว้ย ลบ เอบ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 เอา หมื่น อืม
อืม
เออ เออ กองลบไปเหรอ
ไป
เอาเออเอาเอา เดี๋ยวเนี่ยกำแขนตัวลุงกันเออ อับอ้าว อ้าว
แข้งขาบดี
นั่นแหละ
ก็จัง
เออ เอาไปดังปุ่นแล้วไหลมาดังเพ่ ไล่หนีเลยมาเพ่เฉยเลยอ่ะเออ ครับ นี่ก็เขาเตรียมพิธีกันไว้แล้วนะครับ แค่รอ นี่ก็คือโบสถ์ วิหารที่เรา ค้ากันอยู่นะฮะยังไม่เสร็จนะ นี่นะครับ อย่าลืมนะพี่ๆนะนี่เลย ทะเบียนนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ว่า มันมันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ที่รถคันนี้จะได้มารับ จะได้มารับ อ่าจะได้มารับหลวงปู่ หลวงปู่นะ หลวงปู่ภาษาทางภาคกลางนะภาษาที่นี้เขาเรียกตุลุงนะครับ นี่ก็คือ ที่วันพรุ่งนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้นะครับผม เรื่องอ่า สร้าง เรื่องสร้างอ่า อะไรนะช่อฟ้าใบละกานะครับ ช่อฟ้าใบละกาจะทำกันพรุ่งนี้นะ เดี๋ยววันนี้จะถ่ายทอดสดกันหน่อยนะ โอเคขอบคุณครับ